ฝากไปยังผู้ที่มีส่วนของรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ก็ดี สมาชิกของรัฐสภาก็ดี หรือผู้ที่มีส่วนร่วมที่ไปมาสู่คือวันนี้ ภาวะสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนั้นมีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น PM 2.5 ก็ดี หรือความเป็นพิษทางด้านมลภาวะพิษของการทิ้งกระดาษทิ้งเอกสารทิ้งสิ่งของที่เกิดเกลื่อนไปหมดนะครับ ก็อยากให้พวกเราเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพื่อรักษาสภาแห่งนี้ให้ปราศจากมลภาวะสิ่งเป็นพิษนะครับ แล้วก็เป็น สัมปยสภาสถานที่ที่สะอาดนะครับ ใครมาดูแล้วใครมาเยี่ยมเยียนแล้วก็เป็นที่ที่น่ามาแล้วก็ร่มรื่น แล้วก็เป็นแบบอย่างไปยังสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ